ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีเออ บ่าวดี ช่องอีสานบ้านของเองพี่น้องผม นี่ เขาเอิ้นบ่วงหยังก่อน
บ่วงดีดบ่วงดีด
บ่วงดีดห่างไปมองเก้านี่แหละบ่าวดีห่างมองเก้านี่แหละ
อืม แม่น
อืมนั่นหลังหนึ่งพี่น้องผมก็เอิ้นบ่วงดีดไปทางหางงูตีนต่ำ เพิ่นว่าจังสั่นดอกบ่าวดีเอา เดี๋ยวยังพูดคุยกันเอาธุระให้มันแล้วซะก่อนมันเลียนออกมานี่ล้านเปอร์เซ็นต์แหละ เอา ดักไปพี่น้องผม
ดินรวม
จังสี่มันบ่
แม่นครับ
นี่เขาคือเอิ้นบ่วงดีดเอิ้นบ่วงสไตล์บ้ามีเดือบ่วงสไตล์บ้ามีบ้ามีสิผ้าให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่วงดีดเป็นแนวนี้พี่น้องผม เขาเอิ้นว่าบ่วงดีด เอา นี่ เห็นตะกกหางอยู่หันบานนี้มันเข้านี่แล้วนี่ลงนี่
อืม
โอ้ นี่กวางเขาบ้ามีพี่น้อง นี่กวางเขาบ้ามีเห็นบ่ท่านเขา บ่ท่านเขากวางเขาซื่อๆ บาดไปห้องจอกจอกอยู่หัน กะว่าสิให้ออกมาพี่ก็บ่ออกมาเว้ย เตรียมเขามาแล้วพี่น้อง ของที่หนึ่ง
มองอยู่คือว่าใจเนี่ย
ก็ไปเอาฟังคุณมาใส่ที่แหละอยู่คนมีอยู่นี่นี่พี่น้องห้อยมันกิน
บ่กองเขาไหม กองเขาไหม
ครับว่าสิกวางนี่แล้วนี่เปิดไว้นี่ กะว่ายืนเฮาย่างมาพี่ ย่างอยู่นี่บาดมันก็ต้องย่างเข้ามานี่แม่นบ่ล่ะจังซี่นี่ไปเห็นอยู่หัน
อืม
เหลี่ยมย่ามย่ามอยู่ที่เรียกเลียนจากนี่เลียนจากนี่ไปหรือเลยเฝ้าย่างมาลัดทางพี่ไปเห็นอยู่นี่ สิเห็นตัวบ่ล่ะบ่าวดี น่าจะเห็นเนาะ โอ้ยขว้างมันตัวนี่ ดักด้วยบ่วงสิบ่ดีกว่าบ่นี่
เดี๋ยวไปเบิ่งหมองคนกันนะ
ใส่ ไม่ไปนำเนี่ย เดี๋ยวบ่าวมีเบิ่งก่อนว่าสิเป็นตะวือได้บ่โอ้ ได้พี่น้องผมได้ได้ได้ ก็เลี้ยวเขาไปหันก็คือสิเห็นตัวโหลดดอกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาไปหัน พุ่นน่ะห้อยขวด กินบะม่วงขวดสอดออกไปเห็นหัวบ่พี่น้อง มื้อนี้ ไก่ก็หลายพี่น้องผมคัน เดี๋ยวบ่าวมีเอาลืมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องผมกับบ่าวมีบ่าวดี บ่าวดีสี่เป้าไห้เห็นหอด เห็นหอดหนูบิน หนูบินกับ กายหัวแวบขึ้นไปนี่แล่นแล่นขึ้นไปบ่าวมีบ่ได้สนใจแล้วบ่าวมีสนใจแตหนูเนาะพี่น้องเนาะ วื้อเหิมอยู่นี่ละวะดอกหนึ่ง นี่พี่น้องผมเห็นหนูหนูแท้ๆนี่ละหนูพุกนี่ละ นี่กอง บ้ามีดักไว้นี่ตัวนี้ เพราะว่ามันก็น่าจะแล่นคือกัน นี่ดักหลังนี่บ่วงธรรมดาบ่เป็นบ่วงดีดบาดนั่นกองเขาพี่น้องผม นั่นกองเขาบ้ามี ครับ เห็นแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะนั่นกองเขา หนูบินแล่นขึ้นไปนี่จากสิแย่งจังไดผู้เดียว เห็นบ่บ่าวดี หาเบิ่งดู มันสิไปใส่ได้อีก โอ้ยมาเจาะฮะ เห็นบ่ มันก็สิหากินบักม่วงน้ำมูนี่แล้วพี่น้อง นี่ บักม่วงโล้นนี่ของหมักมันเลย อืม มันมีร่องรอยบอกเนี่ยเขาไปว่างไว้อีก เพิ่มความไอ้นี่ บ้ามีเอามาว่างไว้น้ำกันเลยพี่น้องผมทึ่งเขาทึ่งบักม่วงนะพี่น้องเนาะ กันเหนียวกันผาด โอ้ยเห็นเหรียญคักๆบ้ามี มันว่ามัน จังหวะที่สีได้พี่น้องผมก็ต้องทำใจละ มันว่าท่านเป็นมือของเฮาพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวยางมาเบิ่งนี่ก่อน บ้ามี สั้นโบอยู่ทงนี้ดอกแรกเด็กๆมันเป็นจังได มันควรสิเหียลงแถวนี้ ตามหลักคันบ่ค้าง มันควรสิเหียลงแถวนี้คันบ่ค้างเดี๋ยวเบิ่งก่อนบ้ามีสั้นโบอยู่ไส อืม เอิ่มอยู่นี่ อยู่นี่ มันสีข้างใส่ละพี่น้องผม คันว่าข้างสีข้างอยู่ใส่ ข้างมันต้องข้างอยู่นี่ บ่เห็นตัว บ่ล้นเอา เวื้อนกพิราบอยู่นี่แหละ เวื้อนกพิราบอยู่นี่มันข้างคือบ่าวดี เวื้อนกพิราบอยู่นี่ อืมข้างคือ บ่เหียนเด้
เกิดแน่บัด
ปกติเกิดอยู่บ่นี่
นี่แหละแถวนี้แหละเฮ็ดเกิด
เฮ็ดปวกบ่
แม่น ตอนที่เกิดช่วงฝนช่วงน้ำฝนแรงๆ
ครับผม ว่าบักม่วงนี่ไม่ผู้ใดเอาไปกินบ่ครับ
บ่ครับ
มันรสชาติมันเป็นจังไดเอา
ต้ม
สุกกับส้มบ่ครับ
สุกบ่แซ่บ
สุกบ่แซ่บเดี๋ยวบามีต้องลองแล้ว
กินดิบอย่างเดียว
กินดิบมันเป็นจังไดบาดนี้
นี่คันสุกมันจะเป็นแมงสิ
อืมครับครับ
อืมคันกินดิบก็คือกันกับ อันนั้นเนาะเปรี้ยวๆอืมเนี่ยยังสิมีแมงอยู่นี่
ส้มๆ อืม ต้องลองพี่น้อง
กินดิบหรือเอาไปดอง
ต้องลองเบิ่งเดี๋ยวบามีสิลองให้เบิ่งว่าเพิ่นว่าบักม่วงนี่เพิ่นบ่เก็บกินเลยจักจังซี่
เออหน่วยนี้ได้กินได้
นี่เอาลองเบิ่งพี่น้องผม
มันต้มอ่ะ
อืม
ต้นนั้นยังเต็มต้นยังร่น สายคนไหนบ้างไปบ้างมั้ย
เฮ้ย
สาย
ว่าครับ เฮ้ย มันก็ถือว่าหวานอยู่ดินี่บ่าวดี อืม ตำ แสดงว่าหน่วยสุกนี่บ่าวดีว่าบ่เสียบ เอ๊ะเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ต้องลองคันคันสันไก่บ่กินดอกเนาะพี่น้องเนาะถือใจอีกแล้ว ถือใจบ้าวมีอีกแล้วพี่น้อง เนี่ยเศร้าปฏิว่าอ่านกินตะไคร้ข้าเจ้าอู้ เนี่ยบ่มีหน่วยสุกล้วนในบาทนี่ อืม เบิ่งไว้บ้าวดิ มาอ้อยคักๆเลยพี่น้องผมเว้ยเมื่อคืนนี่พลาด บ้ามีเลยศูนย์หมุดมัดต่อเนื่องเลย นี่บ้าวดีเบิ่งให้เนาะครับเนาะอยู่พุ่น ไปหมายต่อไปพี่น้องผมฟังทางพี่กับฝากบ้าวดีละเบิ่งไว้ก่อน สิพาไปหน้านุ่มมอดพี่น้องไปหน้านุ่มมอดแล้วก็ ไปเบิ่งกันเพิ่นว่ามันผ่านบ่วงอยู่หุ่นก็ได้ไกลส่วนไม้นี่ บ้ามีว่าได้ตัวแท้เพราะว่าบ้ามีเห็นตัวแล้วมันบ่ไปใส่แท้กวางเขาสามกวางเหรอ บ่มือใดกับมือหนึ่ง กับภาวนาข้าเสียวกลับมาใส่กับเบิ่งเอาพี่น้องปสิว่าบ้ามีห่างใกล้เพิ่นอีกละมีแต่ไก่เอเล่อยู่นี่ ก็เลยบ่กล้าเอากลับมาคันกลับนี่ถือแน่นอนพี่น้องผม คันกลับปฏิถือใกล้ว่าเป็นศาสตร์อีกไปพี่น้องผมต่อไป ไปครับพี่น้องผมไปเรื่อยๆคือรถกายองเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับไปห่างหนูครับ ไปกังเว้นบ่เคยพาพี่พาน้องว่ากังเว้นก็ได้วางได้เนาะ ไปลุยพี่น้องผม ไกลบันไดก็ไปเพื่อพี่เพื่อน้องนี่เฮาเฮ็ดได้สบายสบายพี่น้องผมบ่เหลือบากลัวแรงก็ถือว่า ออกนอกบ้านไปแล้วเฮา ครับพี่น้องผมคุณตำรวจเพิ่นก็ไปเข้าเวรเด้อพี่น้องเด้อ ปฏิว่าเอ๊ะโลโซ่แถวสันตำรวจนี่พี่น้องตอนหน้านั่น เห็นบ่ผู้ใดสิพายกับพวกก็ได้ไปทั่วไปเทียบบ่ได้เด้ เห็นเพิ่นแต่งตัวจังซั่นบ่แม่นหยังตัว เห็นเพิ่นมาเป็นหกเจ็ดปีเลยเที่ยวแนวนี้แต่งตัวแนวนี้พี่น้อง ไกลบ่พี่น้องว่า แล้วก็เป็นหมายที่บ่ค่อยมั่นใจด้วยซ้ำไปว่า มันสิมีตัวร้อยเปอร์เซ็นต์บ่แต่ที่แน่ๆน้องมอดว่าบ่วง อ่ามันส่วนบ่วงมันผ่านบ่วงอยู่พี่น้องเนาะเฮาก็ต้องอ่า จัดไปแล้วพี่น้องผมมันหายากไกลปานใดก็ต้องฟ้าพี่น้อง ตะเว้นก็สวยเนี่ยแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ้ามีหยุดยั้งบ่ได้ ต้องมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดใดพี่น้องเฮาได้ติดตามได้ชื่นชมกันละพี่น้องผม หอดแล้วพี่น้องผมหอดมองหอดไม้เขาแล้วไป บักม่วงไปจักหน่วย เอาบักม่วงไปนํเพื่อว่าให้มันกิน นี่ตัว ขันน้องมอดบ่มาตัดหญ้าอยู่แถวนี่บ่ได้การเลยพี่น้องผม ตัดหญ้าซะแล้วมันก็แฉะหนูมันมีหมองอ้อเหยาะมันบ่อยู่ครับมันเลยใหญ่ สิไปเบิ่งให้น้องมอดก่อนครับ สานี่กับปลาหลายหลายเลยพี่น้องผมแต่กี่มันหกเข้ายางเข้าไปแม่นบ่แล้วหนูมันก็บ่ย่านพี่น้อง หนูมันก็บ่ได้โง่เด้มันก็ย่านตายคือกันแม่นบ่ล่ะ บ้ามีมาอ้อยวินี่ มันมาแล้วมันสิเข้ากองเขามันบ่ทันมัน อืม ลักษณะแนวนี้หนูกวนอยู่นี่ นี่พี่น้อง ลักษณะแนวนี้เขาเอิ้นว่าหนูกวนอยู่นะครับเนาะนั่น นั่นต้นเขาต้นใดถือกอ่า หนูขวด อืม เอา อืม โอ้มีก้อนขี้อยู่พี่น้อง น่าสงสัย ไปพี่น้องผมขึ้นเทิงบาทนี่ พี่มันแลนมาพี่มือนั่นขั้วขวกมาพี่บ้ามีก็สงสัย ว่ามันจังไดน้องมอดว่ามันผ่านบ่วงว่าซั่นพี่น้อง สันเฮามาวื้อกับพวกเฮาสิวื้อจังได เดี๋ยวบ้ามีขออนุญาตอ้อยหนูก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวบ้ามีขออนุญาตอ้อยหนูก่อนพี่น้องผมปึ๊บ ปึ๊บยางขวบมานี่ ยางขวบมานี่เดี๋ยวจะหักไม้ไปมองนี่กองหนึ่งพี่น้อง ผู้ใดว่ามันเอาง่ายพี่น้องเอาหนูนี่ เด้อพี่น้องเด้อ กองเขาเฮา ก็ต้องมายืนเบิ่งอีกดีบาทว่าเฮาเหลียวเห็นบ่ นั่น หักงาไม้บาทนี่ หักงาไม้ไม้ซั่นแหล้วพี่น้อง เหยียบนี่ เหยียบนี่เหลียวเบิ่ง นั่น อืม เหยียบนี่เหลียวเบิ่ง หักปลายไม้ โผไว้อีก เอา ไปต่อไปพี่น้องผม นึกถือบ่วงนุ่มมอดหรอบ่ อืม อืม เฮามานี่ ถูกต้อง โอ้มีร่องรอยการกินพี่น้องนี่ นี่ ร่องรอยการกินเมื่อคืนนี่ นี่ห้อยจอ นี่ ได้การพี่น้องผมแบบนี้บ้ามีค่อนข้างมั่นใจว่ามีตัว บ้ามีค่อนข้างมั่นใจว่ามีตัวเลยครับเด้อ ส่วนมีตัวแล้วมันสิ ถือกบ่วงเฮาบ่ถือกมันอีกเรื่องหนึ่งถือกกับพวกบ่ถือกนะอีกเรื่องหนึ่ง ขออนุญาตอ้อยเลยครับคะแนวนี้ อืม อ้อยไปนี่แป๊บเดียวพี่น้องผม เรียบร้อยเนาะครับเนาะนั่นกองเขา อืมมัน อยากย่างแถวนี้เด้หนูนี่บัดใดแท้ คือสีห่างไว้หลายหมองแท้น้องมอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอนหลังหนีออกไปก่อนเกินไปเชียร์ใหม่ไอ้นี่ เอามาใส่อย่างนี้ เอาไปใส่ละ อืมเอามาห่างนี้เนาะพี่น้องนะ อ่าครับพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือก็พี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำบอกคำจาเยี่ยท่าทางที่บ่สุภาพอยู่ว่าไปบ้ามีขอโทษขออภัยนะครับเด้อหาได้ตามกระเยื่อมพี่น้องผมหากินบ่ได้หาขายลำบากเนี่ยกะอดเอาพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ